สวัสดีครับผมพระรามอิมนะครับผม พอดีพาน้องอิมมาเล่นน้ำ ตามคำเรียกร้องครับลูกสาวอยากเล่นน้ำ <laughs> อ่ะลูกสาวเป็นไงสนุกไหมเอา
อ่ะ ดู
ไหนดูดิหันมาดิ เออเรียบร้อยไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
พอดีแล้วนำมาได้ล้างรถพอดีเลย <laughs>
โอ้
ไงลูก
เสียไม่เป็นไรเดี๋ยว
เรียบร้อยเลยเอาไหนๆก็เปียกแล้ว
นั่งเลยนะนั่งเลยนะ
นั่งเลยเออไหนๆก็เปียกแล้วนั่งเลย
เออ
<laughs> เออเอาไปไปไหม
เออ
ไปไหมแม่แม่ไปดูลูกด้วย
เอาแบบเนียนๆเลยนะ
อืม
เนียนเลยนะ
อืมเอาอยากเปียกกันสิ เรื่องของเรื่องอยากเปียกอะ
อยากเล่นอยู่แล้ว
เออ
เนียนเลย
เป็นไง แม่เก็บรองเท้าด้วย
เออ
อ่าแม่เก็บรองเท้าให้ลูกด้วยอ่ะ
เอาเอาเป็นเรือไปเลย
อยากเล่นนะวันเนี้ย
อืม
เอาลอยเรือเรือลอยไป
เป็นไง
เรือไปเลยไปเลยเดี๋ยวคนของก่อนคนของ
อืม
อืมสนุกสนานเลยครับ
โอเคชแล้วโอ้ยไปไปเลยเรือ
อ่ะ
เรือ เดี๋ยวไปดูหน้าเรือ ไปดู
ไม่ไปไกลนะคะ
โอเค
<laughs> สนุกไหม
เลยทีนี้
<laughs> น้ำไม่ค่อยลึกครับ
อยากเล่นอยู่แล้ววะ
พ่อ
น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึก
ตอนแรกนะ
น้ำแค่
เอออยากเล่นอยู่แล้ววะ
อ่า ที่ไหนลูกนี่เห็นไหมน้ำยังไม่ถึงหัวเข่ายังไม่ลึกเท่าไหร่มาได้ตรงนี้มาได้ อ่าตรงนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นทางมันเป็นดินลูกรัง ได้นั่งเล่นได้ เอาปะ
ชอบ
ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นถนน
ถนนไง
ห่วงเรา
โอเค
ไม่ไปไม่ไปไกลไม่ไปไกลนะ
อยู่แต่แค่ตรงนี้เหรอลูก
หนูว่ายน้ำ
ฮะ
หนูว่ายน้ำ
อ่าอ่าหัดว่ายน้ำไปเลยเอา
ตาคนนี้
<laughs>
หนูว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
แล้วรองเท้าไปไหนล่ะ
หนูดำน้ำอ๋อรองเท้าอยู่เนี่ย
รองเท้าไปไหน โอเค
มันจมน้ำ
โอเคจมน้ำ
เย็นสนุกจังเลย
อืม
น่าจะชวนพี่ตามมาเล่นก็ดี
สนุกจังเลย โอ้พี่แต้มไม่ได้มาด้วย
ไม่เป็นไรหรอก
อ่าเล่นเล่นคนเดียวไปก่อนน้องอิมเล่นคนเดียวไปก่อน
อุ้ยอุ้ยขอเก็บรองเท้าให้ดูด้วยนะ
อ่า อ่าแม่เก็บให้หน่อย โอเคโอ้ลูกสาวชอบจ้ะ
เดี๋ยวหนูไปหาข้าวกันอ่ะ
<laughs> เอาลูกไปเล่นทางโน้นลูก
ค่ะ
อ่าโอเค
ไม่ไม่เกินฝั่งได้นะคะ
อยู่แค่นั้นแหละลูกแค่ไม้แค่ไม้นะลูก
พี่เดีย
นะไม้ปักไว้นะลูกแค่นั้นนะ โอเค อ่ะ สนุกเขาแล้วครับลูกสาวน้องอิมอิม
น้องอิมอิมพ่อน้องอิมอิมใช่ไหม
<laughs>
พ่อน้องดูอะไร
อ่ะอ่ะ ช่วยเป็นกำลังใจ
ให้เราเล่นหน่อย
ให้พ่อน้องอิมกับน้องอิมด้วยนะคะ
ขอดูหน่อยไหนไหน ให้ดู
เป็นไง <laughs> อ่ะลูกอ่ะ
ไปต่อเลยนะ
อ่ะเล่นต่อลูกเล่นต่อ
หนึ่ง
สนุกสนานเลยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวไปหาหมาลูก
ไอ้ที่เห็นเขาไกลๆนู้นเป็น เขารักไทยนะครับผม
เดี๋ยวมันจะลงวิ่งมาเดี๋ยวจะ
อ่าส่วนนี้ก็เขาทองครับตอนนี้ถนนหนทางไม่เห็นแล้วครับน้ำท่วมหมดแล้ว
หนูอยู่ตรงนี้
อ่ะ ลูกสาวเล่น
เอาไปดีกว่าเอาไปดีกว่า
ปล่อยให้เขาเล่นสักหนึ่งวัน <laughs> อ่ะ
หลายวันได้ไหมอ่ะ
วันเดียวพอ ไม่เอาหลายวันไม่เอา วันเดียวพอ
ถ้าพรุ่งนี้หนูไม่เล่นแต่ว่า
ฮะ
ถ้าวันหน้าหนูจะเล่น
ก็ตอนนี้น้ำเริ่มลดลงมาหน่อยแล้วฮะ
แม่สนุกไหม
อ่าแม่นุชด้วยอ้าวดูแลลูกสาวด้วยนะ
ถ้าลูกชายอ่ะ
ลูกชายพ่อยังไม่มี
หนูจะหนูจะให้น้องเป็นผู้ชายนะ
<laughs>
ไม่ให้น้องเป็นผู้หญิง เพราะหนูชอบผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงอ่ะเล่นไม่แรง
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้เนาะ
ผู้หญิงผู้หญิงเหมือนผู้ชายเพราะว่าผู้หญิงเล่นแรง
อ่ะโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนอ่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เป็นเป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมด้วยนะคะกับน้องอิมแม่น้องอิมด้วยนะคะ
มามา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
มา มามา บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มามา
ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องอิมด้วยครับผม
ไปหาพ่อกันนะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าพรุ่งนี้จะทำใหม่นะคะ